ว่าเจอหน้ากันไม่ได้เลย โดยเฉพาะเวลาที่คุณแม่เข้าไปในห้องเขาก็จะเงียบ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 กัน
ค่ะ ก็คือเวลาที่เข้าไปในห้องเขาก็จะเหมือนกระโดดใส่กันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่งั้นพี่เลี้ยงเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขู่กันแล้วก็จะเหมือนไม่ยอมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกระโดดใส่กันตลอดเลยค่ะ
แล้วก็กัดกันค่อนข้างที่จะ
ใช่กัดกันด้วย แล้วก็เป็นแผลต้องไปหาหมอเลย
โอ้โหเป็นแผลค่อนข้างรุนแรงเลยเนาะ
ที่หูเลยค่ะใช่พี่เลี้ยงเข้าไปก็คือจะแบบว่าไม่ขู่กันเลย
เอาแม่บ้านเนี่ยยังไงฮะ
แต่ก่อนจะเข้าไปก็คือจะขู่กันตลอด
อืม
แล้วก็จะกระโดดกัดกันอันนี้พี่เลี้ยงก็คือสามารถอุ้มทั้งสองตัวพร้อมกันได้เลย
เวลาพี่เลี้ยงเข้าไปเนี่ยเขาไม่ขู่กันเลยสามารถอุ้มแบบคู่อย่างนี้ได้เลยโดยที่น้องไม่ทะเลาะกันนะครับ
ใช่ คู่ด้วยกันได้เลยใช่ ค่ะดูดีขึ้นนะคะ โค้ชก็สอนวิธีการที่แบบว่าจะเหมือนห้ามยังไงเวลาที่เขาต้องตีกันหรือกัดกันรุนแรง
ครับ
แล้วก็เวลาสอนให้เขาแบบว่าเดินด้วยกัน หรือว่าถ้าเกิดเขาขู่ระหว่างเดินจะต้องทำยังไงหรือ
วันนี้โค้ชเชาอยู่กับน้องเท็ดดี้นะครับแล้วก็น้องแฮปปี้นะครับแล้วก็คุณพายนะครับวันนี้เรามาแก้เรื่องน้องๆทะเลาะกันนะครับแบบว่าเจอหน้ากันไม่ได้เลย
ค่ะ
โดยเฉพาะเวลาที่คุณแม่เข้าไปในห้องเขาก็จะเงียบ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 กันเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าให้ฟังดีกว่าว่าน้องหมามีปัญหาหนักขนาดไหนโดยเฉพาะแบบเวลาเราเข้าไปในห้องเนี่ยครับลองลองเล่าให้คนดูฟังดูครับ
ค่ะ ก็คือเวลาที่เข้าไปในห้องเขาก็จะเหมือนกระโดดใส่กันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่งั้นพี่เลี้ยงเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขู่กันแล้วก็จะเหมือนไม่ยอมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกระโดดใส่กันตลอดเลยค่ะ
แล้วก็กัดกันค่อนข้างที่จะ
ใช่กัดกันด้วย แล้วก็เป็นแผลต้องไปหาหมอเลย
โอ้โหเป็นแผลค่อนข้างรุนแรงเลยเนาะ
ที่หูเลยค่ะ
โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ของน้องๆทั้งสองคนที่แบบชอบทะเลาะกัน วันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะครับ แล้วก็เรียนไปแล้วถึงสองครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแหละ ครั้งแรกดีขึ้นก็คือเอ่อกับแม่บ้านกับน้องแม่บ้านเนี่ยยังไงฮะ
ใช่พี่เลี้ยงเข้าไปก็คือจะแบบว่าไม่ขู่กันเลย แต่ก่อนจะเข้าไปก็คือจะขู่กันตลอด แล้วก็จะกระโดดกัดกันอันนี้พี่เลี้ยงก็คือสามารถอุ้มทั้งสองตัวพร้อมกันได้เลยค่ะ
เอ้ยอันนี้คือครั้งที่หนึ่งที่เราเรียนกันไปนะครับก็คือ่เวลาพี่เลี้ยงเข้าไปเนี่ยเขาไม่ขู่กันเลยสามารถอุ้มแบบคู่อย่างนี้ได้เลยโดยที่น้องไม่ทะเลาะกันนะครับแต่ว่ามันยังเหลืออยู่เหลือเล็กๆน้อยๆก็คือกับกับกับแม่เขา
ใช ใช่ คู่ด้วยกันได้เลยใช่ กับแม่นี่แหละค่ะ กับเจ้าของใช่ค่ะ
นะฮะกับเจ้าของเขาแบบเวลา
เขาก็ยังจะแบบมีขู่อยู่
เดินเข้าไปมีขู่มีทะเลาะกันอยู่นะครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่โค้ชมาช่วยเคลียร์ในเรื่องนี้นะครับผลเป็นยังไงบ้างครับเรียนกันไปแล้วเดี๋ยวเล่าให้คนดูฟังหน่อยครับ
ใช่ค่ะ ก็ ดูดีขึ้นนะคะ โค้ชก็สอนวิธีการที่แบบว่าจะเหมือนห้ามยังไงเวลาที่เขาต้องตีกันหรือกัดกันรุนแรงแล้วก็เวลาสอนให้เขาแบบว่าเดินด้วยกัน
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดเขาขู่ระหว่างเดินจะต้องทำยังไงหรือ
รวมถึงพาเดินคู่กันพาออกกำลังกายหนักๆนะครับใช้ชีวิตร่วมกันบ่อยๆนะครับเขาก็ยังดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับเนี่ยปกติแบบอยู่อย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับวันนี้ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับเอาละครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่มีปัญหาคล้ายๆกับเรานะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาเรียนกับโค้ชเชาไหมครับ
แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างแบบอย่างตอนแรกคือพี่เลี้ยงก็คือสามารถอุ้มได้เลยทั้งสองตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้ก็อยู่ด้วยกันได้แบบฉัน่มิตรแล้วนะโอเคครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะมาเรียนแบบนี้กับโค้ชเชานะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน
ใช ค่ะ
by โค้ชเชานะครับไปสอนคุณที่บ้านแบบนี้ก็มีนะครับแบบฝากฝึกประจำมาอยู่กับโค้ชเชามาให้โค้ชเชาช่วยฝึกให้ก็มีนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแบบหนังสือก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ก็มีแล้วเจอกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้น้องเท็ดดี้น้องแฮปปี้คุณพายและโค้ชเชาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย